สาม สอง
ตอนนี้ค่ะจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ Mitsubishi Mirage รุ่น Smart ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ ในรุ่น Smart ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอค่ะ ตัวนี้อ่าเป็นหน้าจอมาตรวัดด้านล่างนะ แบบนี้มีเป็นตัวเลขดิจิตอลค่ะ ตัวทางฝั่งด้านบนจะเป็นเข็มค่ะ เป็นหน้าจอเรือนไมล์นะ เป็นแบบตัวเข็มแสงสีแดงตรงกลาง ด้านซ้ายก็มีแสงสีแดงมาให้ค่ะ ตัวนั้นจะเป็นตัวรอบของเครื่องยนต์ อัตราเร่งค่ะ ศูนย์ถึงสองร้อย นั่นเอง มีตัวสัญญาณไฟแจ้งเตือน การใช้งานต่างๆค่ะ ก็จะมีกรณีฉุกเฉิน ก็จะมีตัวสัญญาณไฟแจ้งเตือนขึ้นมา สัญญาณไฟรัดเข็มขัดนิรภัย การเปิดประตูค่ะ หรือว่าเบรกมือนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือแบบแมนนวลนะ แล้วก็การใช้งานตัวก้านค่ะ นี่ การขับขี่ อุณหภูมิด้านนอกตัวรถ การเข้าเช็คระยะต่างๆค่ะ สามารถดูได้ด้านนี้เลย ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ด้านนี้จะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ใช้งานง่ายด้านหลังของพวงมาลัยเลย ทางฝั่งด้านขวา แล้วก็เหยียบเบรกไว้สั่งสตาร์ทได้เลยค่ะ มากันที่พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งาน ทางฝั่งด้านขวาจะมีระบบ Cruise Control ให้ใช้งานค่ะ มีการเข้าหน้า นี่ก็จะมีให้เราได้ใช้งาน แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการใช้งานปุ่มฟังก์ชันค่ะ ของตัวหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว มีระบบสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายแบบแฮนด์ฟรีค่ะ โหมดการใช้ นี่ แล้วก็สามารถ พอเบาเสียงลงมาได้เลย หรือว่าจะเพิ่มเสียงก็ได้ ใช้งานได้ง่ายสะดวกค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มากันที่จอกลางค่ะ จอกลางมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว นี่จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็ให้เราใช้งาน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธค่ะ การตั้งค่า นี่ก็จะมีเสียง มีตั้งค่าภาษา การแสดง ผล หรือว่าแสงสว่างของตัวปุ่มกดหน้าจอลื่นดีเนาะ มีโหมด มีสว่าง มีมืด นี่ค่ะ ให้เราตั้งค่าการใช้งานตามที่เราต้องการเลือกการใช้งานได้เลย เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธก็ได้สะดวกค่ะ มีปุ่มให้รับสาย แล้วก็มีตัวปรับ ไฟในเวลากลางคืน เวลากลางวัน หรือว่าตั้งแสงแบบออโต้ได้เลยค่ะ เพิ่มเสียง เบาเสียงนะ ทางฝั่งด้านล่างค่ะ ก็จะมีตัวช่องอตัวให้เราปรับอากาศ แล้วก็จะมีตัวหน้าจอแสงสีส้มที่มีตัวฟอนต์ดิจิตอลมาค่ะ เป็นตัวเลขดิจิตอลนะ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา เราก็สามารถเลือกปรับให้เย็นให้ร้อนได้ตามความต้องการเราได้เลย แล้วก็ปรับความแรงพัดลมค่ะ นี่ปรับขึ้นมาได้ โอ้ย อันนี้แอร์เย็นนะ แอร์เย็น โหมดของช่องลมเราก็สามารถปรับได้ หรือว่าจะใช้งานตัวระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติก็ได้ค่ะนี่เราก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยอ่าหรือว่าจะตั้งค่าตามการใช้งานของเราได้ โหมดอของตัวช่องลมเราก็สามารถปรับได้นี่ความร้อนความเย็นเปิดน้ำยาแอร์ด้านนี้ได้เลย ฝั่งด้านล่างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นนี่ power outlet charge นี่มีให้ใช้ด้านข้างค่ะ ด้านซ้ายนะ แล้วก็มีนี่ตัวใช้งานตัว Auto Start Stop ค่ะ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี มีช่องวางของช่องวางขวดน้ำสองช่อง ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ มีการใช้งานให้เราได้ใช้ง่ายๆนะ ตัวกรณีที่เราต้องการจอดซ้อนคัน สามารถใช้ตัวกุญแจค่ะ เสียบลงไปด้านนี้ได้เลย เบรกมือค่ะ ให้มาแบบ manual นี่ให้มาแบบ manual แล้วก็ที่สำคัญเลยด้านนี้นี่ช่องวางแก้วน้ำด้านหลังระหว่างผู้โดยสาร แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้า ด้านหลังด้านหน้า สามารถใช้งานช่องเดียวกันด้านนี้ได้เลย ที่ที่เท้าแขนตรงนี้จะให้มาทางฝั่งของคนขับค่ะ อ่ะนี่เท้าแขนได้ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไกล ใช้รถคันนี้เดินทางไกลได้ได้สะดวกด้วยแล้วที่สำคัญคือคล่องตัวจะจอดบริเวณไหนมุมไหนก็ได้นะมีรหัสเขาเอ่อทำออกมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองได้สะดวกเลยค่ะนี่ก็เวลาขึ้นลงแบบนี้ ตัวเบาะค่ะ ในตัวสมาร์ทนะ ด้านบนจะเป็นหัวหมอนเป็นหนังสีดำปีกด้านหลังสีดำแต่ด้านล่างให้มาเป็นผ้าค่ะ แล้วก็ตกแต่งแบบลูกเล่นให้ดูดีไซน์สปอร์ตแล้วก็ดูมินิมอลด้วย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบผสมผสานกันนะ เพราะว่าตัวด้ายด้านในที่เขาทำตัดออกมาจะมีสีเทา มีสีแดง แล้วตัวพื้นด้านในลวดลายเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ให้มาแบบ manual ด้วย มีตัวตัดด้านข้างมา โดนไมค์ไหมอ่าอาจจะมีเสียงกึกนิดนึงนะคะมีปรับเอนปรับเลื่อน สามารถปรับเลื่อนด้านนี้ได้ค่ะ มาดูที่ฝั่งด้านหน้ากันบ้าง ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะมีช่องวางของ แล้วก็กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือมาให้ค่ะ ถ้าฝั่งด้านบนที่บังแดด ที่บังแดดก็จะเป็นตามสไตล์มินิมอลของเขาเลยนะ ก็ในให้เราแบบว่าใช้งานได้ตามขนาดของตัวรถเลย อาจิว่ามันก็พอดีระดับสายตาด้วยนะ ตรงทางฝั่งทางที่อาจิจับอยู่ทางฝั่งด้านคนขับ จะมีกระจกในการใช้งานกระจกบานใหญ่มาก แล้วก็มีช่องเสียบบัตรให้ ฝั่งของผู้โดยสารก็มีกระจกมาให้ แล้วก็สามารถเสียบบัตรเสียบธนบัตรได้เหมือนกัน ดึงออกดึงเข้าได้ค่ะ เพื่อที่จะบังแดดด้านข้างนั่นเอง ตัวกระจกมองหลังที่ให้มาเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ มีปุ่มในการเปิดปิดการใช้งานตัวรถแสงอัตโนมัติด้วย ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารค่ะ ถุงลมนิรภัยในตัว มิตซูบิชิมิราจคันนี้ค่ะ ก็ให้มาเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบตัวช่วยลงทางลาดชันค่ะ ระบบป้องกันการลื่นไถลของรถมีมาให้ นี่ก็จะเป็นในตัว Mitsubishi Mirage ค่ะ ในรุ่น Smart ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ด้วย และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ